สวัสดีครับผม อยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิด จัดแล้วครับจัดแล้ว โอ้ข้าวงามครับนี่สองรอบนี่หนึ่งอุ้มเลยครับนี่ ได้ครึ่งรถกระบะเลย โอ้เงียบกริบเลยครับ เจ้า105นะ ดันยาวๆครับแปลงเดียวครับนี่3 ไร่ก็นู่นแหละนาเดียวไปเลย เสร็จตรงนี้เราก็จะลงตรงนี้ต่อนะครับนี่ เราก็จะลงช่วงนี้ต่อ เกี่ยวข้องของหมออยู่ด้วยพี่ ไอเกลียวดันเขาอะ
คืออยู่
เนาะ ข้าล้มอะไรมันไปได้เลย โอ้
ไปวิ่งมาลงตรงไหน
ทะเลมาแล้วเนาะ รถเกี่ยวมาแล้ว โอ้เขาเดินมาเลยเด้อ
เดินเดินแล้วขับเทเลอร์ตามมาเนาะมุดมาเลยเนาะ
นี่
สายมุดบ่
ไปมุด ทะเลเราจอดอยู่ข้างนอกเลยแล้ว ตรงนั้นก็รถใหญ่ครับมาแล้วครับนี่ทุ่งนี้นี่ ให้เวลาไม่เกินอาทิตย์ครับเกลี้ยงแน่นอน เกลี้ยงแน่นอนบอกเลยคอยดูด้วยว้าวุ่นอ่ะใครต่อใครแล้ว ทางนู้นก็นู่นครับอีกหนึ่งคันอยู่นู่น
สอง
สองเหรอ
นู่
โอ้ฝั่งนู้นสองคันเอาแล้ว
เอี ยวระนงนั่นหน่อยเอียวทรนงเนาะ
นั่นแล้วจะพอฮอดอาทิตย์ว่าละห้าได้เมื่อบ้าน <laughs> โอ้ของแถมพี่น้อง อันนี้ก็ฟางลงกลางร่องดีครับ ปีนี้
ตู้อะไรก็ไม่โหลดนะโอเคอยู่นะ
ครับตู้
นั่งฟังอยู่ข้างบน
เบา เบาวิวเลยเนาะนั่งฟังข้างหลังเนี่ยถ้าข้างหน้าน่าจะดังแรงอยู่
ดังไงนั่นแหละที่เรายังไม่ได้หยดน้ำมันเนาะลงมันด้วย
ครับ เรามาลงงานวันแรกเราไม่ได้โยนเลยนะเพราะว่ารีบจัดครับมาถึงนี่ย้ายรถมาเลย กลัวไม่ทันครับไม่ทันฝน
ไม่ใช่ไม่ทันเจอของน้ำไม่ทันฝน
เนี่ยไอ้ กระนัดอะยับเลยเนี่ย ต้องแก้ไขหน่อย จัดตะแกรงชิ่งมั้งเนาะ
ไอ้คันตัวเองมันจะสะอาด
นั่นอันนั้นมันตะแกรงสองชั้นตะแกรงกลมสองชั้นมันไม่ตันเหมือนแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนทำไมมันตันเงียบแต่เราเกี่ยวแต่นาน้ำนู้ แหนเฮลตึงจรดเนาะแต่จรดเนาะ นาเขาพอเกี่ยวเนาะ
นั่นแหละ
จวดนี้เปิดข้างได้โอ้จัดเลย <laughs> เปิดฤดูกาลครับงานแรกเลยครับไม่ได้ลองรถอยู่บ้านนะ มาถึงใส่เลย ผ่านไม่ผ่านไม่รู้อะเกี่ยวได้เฉยอะ ฮะ
แต่ก็ไม่ได้โลกเนาะมาถึง
ไม่ได้ลองเลยครับมาถึงใส่เลยครับนี่ ของแท้ไม่ของแท้ไม่รู้อะไม่มีจอดอะ <laughs> โอ้ตรงนี้เรียบร้อยครับนี่เห็นแต่ตอซังอ่ะ แต่ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้เกี่ยวครับตรงนี้เราจะเกี่ยวโซนนี้ ขึ้นไปนู่น เจ้านั้น30 ไร่สุกแล้วลูกค้าเรา แต่ว่า
เดี๋ยวตรงนี้
นี่อันนี้ก็ของเราเนี่ย30 ไร่เหมือนกันตรงนี้
เห็น
ล็อกหนึ่ง
บางเบิร์ดว่าของครู
นั่นแหละ ก็งานในหน้าเรานี่แหละ ยาวไปถึงป่าทางนู้นเลย จานเบิร์ดจัด3 วัน ฝนตกเกี่ยวไม่เสร็จสักที โอ้หมดเองของปล่อยให้มาคนเดียวเนาะ ใบมีดแมงป่องมันตัดสะอาดดีเนาะ แต่อีกอย่างข้าวเขามันไม่มีหญ้าไงมันเลยดูเนียนเลย มาแล้ว ฟางก็ขายดีครับฟาง ของคูโบต้ากินขาดแล้วนะอยู่กลางร่อง
เกี่ยวนะ
นู่นของรถใหญ่นู่นอยู่กลางไอ้ล้อเลยเลย
นี่คือเรา
น่าจะ2 อุ้มนิดๆครับนี่แปลงนี้
ลง
<laughs> ว่า3 ไร่ไร่ละตันเนาะเนาะ โอ้สุดจัดครับข้าวแถวนี้ อยู่บ้านผมนี่เกี่ยวประมาณ10 ไร่มั่งอุ้ม เพราะมันไม่มีข้าว
แล้วจะจอดในชายเลย
ล้างอยู่ตัวน่ะ
โอ้กินได้ไงแต่จอดในนอ
มืออยู่มาวิ่งโม่ เปร่งแล้วเป็นรถพัง
กลากิโล นี่โยมจอดมาลุกเตรียมมันนี่
นี่ยังจอดเลย น้ำมันเต็มรถด้วยอ่ะ <laughs> โอ้
เสีย
ดังอยู่เพราะว่าอาจจะฟิตมากแล้วเราก็จะได้ดูช่วงเย็น
ถอดเช็คกลัวบูทอ่ะกลัวบูทข้างใน เพราะว่าตอนจับบูทมันร้อน ว่ามีบูท
โอ้ตาดะจะนับ สายเบรกตา
เป็นปลาแล้วเนาะจับมันไม่ได้
โอ้ดินแบบนี้พอดีเกี่ยวเลยเนาะมันไม่แข็งอ่ะมันหมุนพุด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 คล่องเลย
ดูแบบนี้
เสียงดังอยู่ครับแต่ว่า ไอ้ข้างหลังเงียบอยู่ ถ้าคันไม่แก่ไม่ต้องสืบ พาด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 เลยแหละ <laughs> เนี่ยมันจะเสียเวลาตอนเวลาผมไม่อยู่เวลาย้ายอ่ะ ถ้าอยู่สองคนนะว่า มันเดินต้องเดินรถเข้าไง เริ่มมันส่งถึงไม่ถึง แต่ต้องให้พี่เบิร์ดส่งพี่มาก่อนถ้าว่าวันไหนผมไม่อยู่ต้องให้พี่เบิร์ดเอาพี่มาลงก่อนเพื่อเกี่ยวรอแกก่อน เพราะแกขับเทรลเลอร์ได้ งานเทรลเลอร์ก็เยอะครับนี่ช่วงนี้ งานเกี่ยวก็เข้าเอาจัดไป มีสักสองร่างไหม ดังเลยครับ ช่วงฟิตๆครับอย่างว่าครับงานแรก ถ้าเกี่ยวประมาณนี้ก็ไม่ต่ำมากพอดี ไม่สูงเกิน เฮ้ยเอาไม่เกมาไหม ไป เอาไม่เกมาปะ
ได้
อีก3 ไร่เอง <laughs> อยากรู้ไงว่ามันจะตีสะอาดไหมนะถ้าตีไม่สะอาดจะได้รีบทำ ว่าอีก2 วันก็น่าจะเริ่มแล้วนี่เนาะ เต็มระบบเลย ดังแรงครับลูกเรา
กลัวจะไม่ตก กลัวจะเตะก่อน
ตีมันเป็นกับไรตัว
เราหรือเปล่าว่าที่เราถอดยกว่า ยูทูบเป็นอะไร
ที่เรายกแล้วมันน่าจะบิดหรือเปล่า เนาะ
มันก็เป็นไปได้แต่มัน ไม่น่าจะตรงนี้
เนี่ยมันจะดังเงี้ยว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 นะเพราะ หยอดน้ำมันอีกมั้ง
หยดเยอะไปแล้ว
เนี่ย เอ้าจะเต็มอุ้มอีกแล้วโอ้ให้ตายดิ โอ้ ว้าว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 แหมขับรถแต่งกันจวดเราจวดเราเลย สมัยก่อนเดิมๆนี่เย็นตริก เสียงแรงอ่ะ เย้รถแต่งคันนี้ยังเงียบเงียบอีกเนาะ จวดไปเลย <laughs> อ๋อต้นไม้เหรอ โอ้เสียชักมันเลียแตรเตนู อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ลง2 คันครับเดี๋ยวเจอกันครับติดตามแม่แก่ได้เลย ว่าจะคล่องหรือไม่คล่องแม่แก่ไม่ต้องสืบครับ รถในตำนาน <laughs> เจอกันหน่อยครับผมสวัสดีครับ